สวัสดีครับ ครับ วันนี้จะพามาสำรวจบริเวณที่ถัง แช่ขี้วัวนะครับ แช่แช่เบดดิ้งครับพอเวลาตักใส่กระมังเนี่ยบางทีมันก็จะมีหล่นมีอะไรอยู่ วันนี้จะมาทำความสะอาดบริเวณด้านล่าง เราเลยจะพามาสำรวจดูครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีไส้เดือนอยู่ไหมครับเพราะผมผมเคยเก็บทำความสะอาดแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีไส้เดือนที่ ตัวใหญ่เหมือนกันครับผมครับลองมาดูกันนะครับว่ามันมีไส้เดือนไหมครับ นี่ครับถังแช่ขี้วัวแช่เบดดิ้งนะครับพอดีกำลังจะแช่เบดดิ้งล็อตใหม่ครับอันนี้จะเป็นพวก มูลวัวที่ผมตักก็มันหล่นหล่นหล่นไว้นะครับก็เลยว่าจะมาทำความสะอาดก็เลยจะพามาดูว่าบริเวณเนี้ย มันจะมีตัวไส้เดือนมาไหมตัวไส้เดือนที่หลุดที่หล่นมันอาจจะคลานมาอยู่บริเวณนี้ก็ได้ครับ ครับแต่ลองมาดูกันเลย นี่นี่ครับ ลองดูกันครับ มีไหม อึ๊บ นี่ นี่ไง ไปไหนละ ดูว่ามีมากน้อยแค่ไหน มีไหมมีไหม นี่ไงเพียบเลย โอ้ยกิ้งกือตัวเบลอเลย โหสวยด้วย โอ้ยกิ้งกือตัวใหญ่มาก ไส้เดือนก็ตัวใหญ่ ไส้เดือนตัวใหญ่มาก เนี่ย โหกิ้งกือสวยมากเลยเอาไปเลี้ยงเลยไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยสวยมากเลยอะ กิ้งกืออย่างสวยครับเก็บไปเลี้ยงเลยดีกว่า นี่เจอแล้วไส้เดือนเดี๋ยวเราใส่ถังไว้ก่อนดีกว่าแป๊บนึงนะ ตัวเบลอเลย ลายสวยมากเลยครับ อืมเก็บไว้ก่อน นี่ตัวเล็กก็มีกิ้งกือ ตัวเล็กปล่อยไป เนี่ยกิ้งกือตัวเล็ก เราดูตัวไส้เดือนกันต่อครับเยอะครับ ไหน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  นี่นี่เจอแล้วเห็นไหม นี่ สวยด้วย อ่ะพอปล่อยไปก่อน เอาไปเลี้ยงต่อ นี่เพียบเลย นี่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  นี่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  เดี๋ยวหยิบเป็นตัวตัวก่อนครับแล้วเดี๋ยวกวาดพวกนี้อีกทีหนึ่ง นี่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  นี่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  เดี๋ยวมาดูแถวนี้ดิ อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ชื้นๆหน่อยแห้งๆไม่ค่อยมี นี่ไงนี่นี่มันชอบอยู่ตามอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตรงนี้มันจะน่าจะเย็นนะแล้วมันก็ชื้น โอ้มีมดด้วยแสดงว่ามีอาจจะมีตัวตายบ้าง นี่เราเขี่ยตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเพียบ เนี่ยเขี่ยมาก่อน เนี่ยเนี่ยโหตัวเบลเลอร์เลย เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย เห็นไหม กินดีอยู่ดี กินดีอยู่ อ้วนกว่าในกะละมังไงครับ นี่นี่ โอ้ยนี่ดูตัว อ้วนกว่าในกะละมังอีก อืม เนี่ย เก็บไปเลี้ยงเก็บไปเลี้ยง ตรงไหนเย็นๆมันก็ชอบไปอยู่ตรงนั้นครับแต่แต่ถ้าตรงไหนมูลแห้งๆแล้วมันก็จะย้ายตัวมันเองไป อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปรดต้นไม้ได้เอ้ยไปใส่ต้นไม้ได้ฮะ นี่นี่ดูดิ โอ้ยเต็มเลย นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเต็มเลยเต็มเลยตัวใหญ่ทั้งนั้นด้วย เนี่ย นี่นี่นี่ นี่โอ้โห เต็มเลยครับเก็บไปเลี้ยงต่อ ตัวใหญ่กว่าในกระมังที่เลี้ยงอีกตอนนี้ครับ มันอาจจะได้กินอิ่มนะแล้วก็ไม่ไม่แย่งกันมากไม่แน่นมาก นี่ ออกมาทางนี้ดีกว่า ลองมาดูดิ นี่เพียบ เนี่ยเพียบเลย ได้สักกระมังไหมเนี่ย อืมตัวใหญ่ทั้งนั้น ใหญ่มากใหญ่มาก อืม โอ้ยนี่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  นี่เพียบ เดี๋ยวผมโกยใส่กระมังอีกทีดีกว่าครับแล้วก็ไปเลือกในกระมัง เพียบตรงนี้เพียบตรงนี้เพียบ กวาดมา นี่โอ้โห เยอะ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 ไม่น้อยไม่น้อยอ่ะ อืม โอเคเรียบร้อยครับรื้อเกลี้ยงเรียบร้อยตรงนี้สำหรับมูลวัวที่ ตกค้างอยู่ตรงนี้ตอนระหว่างการตักใส่กระมังนะครับแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างจากกองมูลวัวตรงนี้นะครับนี่ครับเรามาดูกันเราได้ตัวไส้เดือนเยอะมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราได้กิ้งกือตัวเล็กมาด้วย นี่ นี่นะ เยอะเลยครับ เยอะพอสมควรแล้วตัวอ้วนๆด้วยนะ ตัวไม่เล็กนะครับ นี่ดู นี่ไส้เดือนจากกองเมื่อกี้นะครับ ตัวอ้วนหมดเลยครับ ตัวอ้วนทุกตัวครับ เดาว่านี่ตัวสวยๆหมดเลยครับเดาว่าที่มันสวยเนี่ยเพราะว่ามันได้ทั้งความชื้น แล้วก็อาหารอาหารที่ ได้กินอย่าง เต็มที่นะครับ เพราะอย่างในกระมังเนี่ยที่ตัวเล็กกว่าเนี่ย ก็อาจจะมีสาเหตุจาก เราการปล่อยตัวของเราที่มันแน่นมากเกินไป ก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องอาหารไม่เพียงพอ ครับผม มันแห้งเกินไปอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นปัจจัยให้ตัวเขาเล็กได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาหารเขาเพียงพอตัวไม่แน่นมากนี่นี่ดูตัวเขา ตัวเขาจะ อ้วนใหญ่สวยงามเลยครับ นี่แหละครับ นี่แล้วสิ่งที่เราเจอก็คือกิ้งกือตัวนี้ นี่สวยมากเลยผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าสวยดี ลองเอามาเลี้ยงดีไหมฮะ นี่สวยมากเลยแล้วก็มีกิ้งกือตัวเล็กด้วย อืม นี่ครับโอเคทำความสะอาดเรียบร้อยส่วนไอ้ขี้วัวที่ โกยมาได้เมื่อกี้ผมก็จะเอาไปใส่ต้นไม้นะครับและนี่เรามาดูครับว่า ในขี้วัวที่ผ่านๆมาผมเจออะไรบ้างก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะเจอบ่อยนะครับถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆนี่ผมยกให้ดูนี่ครับอีกอย่างที่เราจะเจอบ่อยผมเอามาเก็บไว้ใน ผมลองเลี้ยงดูว่าอยากรู้ว่าเป็นตัวตัวด้วงตัวด้วงครับคือตัวด้วงมาจากอะไรดูว่ายังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมดูดิ ผมก็มาใส่นี่ไว้ใส่ขี้วัวไว้เอ้าเฮ้ยกลายเป็นสีนี้แล้วอ่ะ เฮ้ยด้วงกลายเป็นสีนี้แล้ว มันลอกคราบแล้ว โอ้นี่ครับจากด้วงสีขาวตอนนี้ ลอกคราบเป็นเป็นอย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราต้องใส่ไว้ต่อมันไม่รู้จะเป็นตัวด้วงอะไรนะ มันมันมันเหมือนจะนี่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 ดูคราบมันนี่จากขี้วัวนะครับจากขี้วัว เนี่ยคราบตัวด้วง อ๋อมันเป็นเหมือนดักแด้แล้วเปล่า แต่ไม่รู้ว่าด้วงอะไรนะอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเลี้ยงไว้ต่อแล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับยังมีตัวอื่นอีกเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน ตัวนี้พึ่ง เดี๋ยวนะไม่อยากกวนมันโอ้ยดิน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  ไม่อยากกวนเขา เดี๋ยวผมเอาเก็บไว้ที่เดิมก่อนนะฮะ จากอันนี้นะฮะ มันเหมือนมันลอกมาเป็นตัวด้วงแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่า พัฒนาการไปอีกหนึ่งขั้นนี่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  ผมไม่รู้ว่าตัวเต็มวัยมันเป็นยังไงนะครับแต่ด้วงมาจากด้วงขาวๆเดี๋ยวผมปล่อยผมปล่อยไว้ในนี้เหมือนเดิมก่อน ครับแล้วผมก็จะเอาพวกนี้ปิดไว้ เหมือนเดิมนะครับขี้วัวก็คือขี้วัวที่เราแช่นี่แหละครับ นี่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูอันต่อไปดีกว่า ผมผมแยกไว้หลายอันนะ ผมเอามา ลองเก็บมาปล่อยเลี้ยงดู อยากรู้ว่าตัวเต็มวัยเป็นยังไง โอเค นี่ดูกล่องต่อไป ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ กลายเป็นสีส้มมาเลย ดูดิ นี่ไง นี่ครับ นี่แหละที่ตอนแรกมันจะเป็นตัวด้วงอย่างนี้ เนี่ยไอตัวสีส้มๆเมื่อกี้ครับ มันเริ่มจากตัวด้วงอย่างนี้ฮะ เอามาจากตัวด้วงเล็กๆเงี้ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนมันจะขุด มันเหมือนจะทำโพรงของมันไว้อย่างนี้ ไว้ ลอกคราบด้วยแต่มันโดนนี่เดี๋ยวมันตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ครับปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะ ย้ายที่ให้เขาหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เปิดมาดูนานแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่ขี้วัวเติมขี้วัวไปให้เขา เฮ้ยเป็นอีกตัวแล้ว นี่ไง ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆดักแด้ เป็นตัวสีส้มจากตัวสีขาวเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไว้ ที่เดิมก่อนนะฮะ อันนี้มันเป็นวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตื่นเต้นครับ เพิ่งเคยเห็นครับ เก็บก่อน นี่ เก็บไว้เหมือนเดิม ดูอันนี้ นี่นี่เห็นไหมครับ สังเกตดูนะฮะ นี่นี่มันจะอยู่นี่เนี่ยตัวด้วงเนี่ย เฮ้ย นี่ก็เป็นแล้วนี่ไง มันจะเป็นโพรงของมันเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย งั้นผมไม่ไม่เปิดออกดีกว่า เนี่ย ผมก็ไว้ไว้อย่างนี้ต่อ ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นไง อ๋อ อันนี้มีไส้เดือนด้วยข้างใน นะครับ ไส้เดือนเข้าไปอยู่ได้ยังไง เดี๋ยวดูก่อน เทออกมา โอเค ในนี้อาจจะ ในนี้ไม่มีตัว อ้อ มีดิ เนี่ยมีร่องรอยการทำรังของมัน อืม เจอแล้วนี่ฮะ นี่นี่นี่ ตัวด้วงครับ อุ้ย ตกกระจาย <laughs> มันจะกระดิมันจะกระเดียม นี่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  โอ้ มันเหมือนจะผิวมันเปลี่ยนไปนะ เหมือนจะลอกคราบหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไม่กวนมันดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะจับไว้ที่เดิมนะครับ ดู ครับ อึ๊บ ไว้ที่เดิมก่อนนะ อ่ะ ไปไป ไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิม นี่ ไปไปไป ขี้วัวใส่ไว้ ไว้ในกล่องโฟมพลาสติกแล้วก็เจาะรูนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้กล่องพลาสติกที่เขาใส่อาหารนี่แหละ แล้วก็เจาะรูไว้ให้เขาหายใจ เอาขี้วัวเติมเข้าไปเฉยๆ อันนี้จะเป็น ด้วงเป็นดะ นี่ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมฮะ ใส่ไว้เหมือนเดิม สองตัวเลยอันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เทมาเป็นตัวสีส้มๆแล้วเราไปกวนเขาหรือเปล่า เพราะว่า ผมก็คิดว่ามันยังเป็นตัวขาวๆอยู่ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ โอเคครับเรียบร้อยโอเคครับเรียบร้อยครับวันนี้สำหรับการทำความสะอาดพื้นที่วันนี้นะครับเราก็ได้ตัวไส้เดือนมา เลี้ยงเพิ่มนะครับ อ่าก็โอเคครับไอสัตว์ที่มาจากมูลวัวที่มีมาก็จะมีพวกด้วงนะครับ อ่าอย่างที่เห็นด้วงผมก็ลองเก็บไปใส่ใน ในในกล่องพลาสติกแล้วใส่มูลวัวไว้ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับว่ามัน พัฒนาการมาเป็นไอ้ดักแด้ตัวสีส้มน่ะแล้วต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็น ตัวด้วงแบบไหนนะครับผมก็เลยเก็บไว้หรือว่าเราไปกวนมันมันอาจจะทำให้มันมีปัญหาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ผมก็ได้เก็บไว้เลี้ยงต่อไป กิ้งกือตัวนั้นก็สวยดีนะครับ อ่าเป็นกิ้งกือตัวใหญ่มากเลยลายสวย เดี๋ยวผมจะลองไปหาชื่อมันดูครับว่ามันเป็นกิ้งกือพันธุ์ไหนมันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็ก ครับผมแล้วตัวไส้เดือนผมก็จะพาไป เลี้ยงต่อ ครับส่วนไอ้พวกเศษขี้วัวที่หล่นๆแล้วก็เป็นมูลไส้เดือนอยู่แล้วบ้างผมก็จะไปใส่ต้นไม้ครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับการทำความสะอาดและสำรวจพื้นที่ขี้วัวหรือเบดดิ้งที่มันตกหล่นว่ามีสัตว์อะไรที่เข้าไปอยู่บ้างครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ